สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ต้นเหลืองปรีดียาธร ลักษณะทั่วไป เป็นไม้ยืนต้นสูงไม่เกิน 8 เมตร ลำต้นเป็นไม้เนื้ออ่อน แตกกิ่งก้านเป็นชั้น ใบมีลักษณะเป็นใบย่อย 5 ใบ มีสีเขียวอมขาว ลักษณะใบแข็งและมีขนนุ่ม นอกจากนี้ยังมีดอกสีเหลืองสด ออกดอกเป็นช่อๆสวยงาม จะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม มีผลเป็นฝักยาว 10 เซนติเมตร คนส่วนใหญ่นิยมปลูกไว้เป็นต้นไม้ให้ร่มเงา เนื่องจากลำต้นสูงและสีสันสวยงามสะดุดตา วิธีปลูกและดูแลรักษา ต้นเหลืองปรีดียาธร เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย เติบโตเร็ว ควรปลูกในดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี และชอบแดดจัด ขยายพันธุ์ได้ด้วยการเพาะเมล็ด โดยดอกสีเหลืองๆของต้นเหลืองปรีดียาธรเนี่ยมักจะร่วงหล่นบนพื้นค่อนข้างเยอะ จึงควรพิจารณาก่อนซื้อมาปลูก เนื่องจากว่าจะต้องเก็บกวาดใบที่ร่วงหล่นอยู่บ่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ความรู้ด้านเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298